สวัสดีครับมาพบการรายงานพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างในช่วงบ่ายของวันที่ 24 สิงหาคม 2568 ครับ การคาดหมายในช่วง 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับฝนฟ้าคะนองอยู่ในช่วงร้อยละ 60-70 ของพื้นที่ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็จะมีโอกาสของฝนตกหนักเกิดขึ้นได้บางแห่งนะครับในส่วนของตัวเลขอุณหภูมิสูงสุดในช่วงกลางวันอยู่ในช่วง 30-32 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันพรุ่งนี้ 23-24 องศาเซลเซียส เรามาดูในช่วง 7 วันข้างหน้านี้นะครับวันที่ 24-30 สิงหาคมฝนฟ้าคะนองอยู่ในช่วงร้อยละ 60-80 ของพื้นที่ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีโอกาสของฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นได้บางแห่งนะครับรวมถึงจะมีลมแรงเกิดขึ้นได้นะครับในช่วงประมาณวันที่ 25-26 ที่จะถึงนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวเลขอุณหภูมินะครับอุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 30-32 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 23-25 องศาเซลเซียสสำหรับในช่วงนี้นะครับก็มีแนวโน้มของฝนฟ้าคะนองที่เพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็จะมีโอกาสของฝนตกหนักถึงฝนตกหนักมากเกิดขึ้นด้วยนะครับก็มีอิทธิพลมาจากตัวพายุโซนร้อนคาจิกินะครับที่จะเคลื่อนตัวมาบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนนะครับแล้วก็มาใกล้ๆกับบริเวณทางด้านตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็อยากจะฝากท่านใดที่ต้องทำกิจกรรมนะครับหรือว่าหลีกเลี่ยงในเรื่องของฝนฟ้าคะนองนะครับก็เตรียมตัวป้องกันเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับการรายงานในวันนี้ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ติดตามต่อในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ